ดิฉันสุชนาสินธวถาวรนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความมั่นคงจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ depa ค่ะ depa ก็มีภารกิจในการสนับสนุนผู้ประกอบการด้านดิจิทัลคอนเทนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกม คาแรคเตอร์หรือว่า อีสปอร์ต สำหรับการจัดงาน Licensing Show ASEAN สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เนี่ยก็ร่วมสนับสนุนเนื่องจากมีภารกิจตรงกันที่อยากจะช่วยขับเคลื่อนให้ผู้ประกอบการไทยนะคะในในทุกรูปแบบเนี่ยสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินสร้างมูลค่ารวมถึงเกิดการ business matching ขึ้นในงานได้นะคะ depa ก็จะร่วมสนับสนุนในเรื่องของการให้องค์ความรู้แล้วก็มาเป็นวิทยากรที่เกี่ยวข้องกับ licensing อุตสาหกรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทั้งผู้ประกอบการนะคะ คนที่เป็นเจ้าของคาแรคเตอร์ไทย แล้วก็ผู้ที่ต้องการที่จะมาช็อปคาแรคเตอร์ต่างๆ ให้เข้ามาร่วมงานนะคะ หวังว่าทุกๆท่านเนี่ยจะมาร่วมงานได้ แล้วก็ได้เลือกสินค้าหรือผลิตภัณฑ์รวมถึงคาแรคเตอร์ของประเทศไทยเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ